โอเค <laughs> เกือบไม่ทัน สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ ช่องของเรา ช่องของผม KhongBeng ลองดูสิ เย้ น่าจะเห็นชื่อคลิปไปแล้ว ก็ วันนี้มาพร้อมกับขนม ชินจัง เรียกขนมชินจังได้ไหม เรียกขนมช็อกโกปี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เพราะว่า หน้าตากล่องเนี่ยมันดูคล้ายกับชินจัง ขนมชินจังนะช็อกโกบี้ในเรื่องชินจังเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคือ ช็อกโกบี้จริงๆเลยหรือเปล่า แต่โดยตรงแล้วคือ มันน่ารักดี แล้วก็เห็นขายอยู่ในเซเว่นนะ 29 บาทนี่ราคาแปะไว้เลย ผมก็เลยซื้อมาเฮ้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจเพราะว่ามันเป็นชื่อบิก้าด้วยนี่แหละ ผมมั่นใจว่ามันอร่อยแน่นอน <laughs> ก็เลยโอเค ซื้อมาฉันคิดว่าฉันกินได้ โอเค อันนี้ผมเจอแค่2กล่องนะ น่าเสียดายมาก ที่แรกกะว่าจะซื้อสัก5กล่อง ผมไปถามพนักงานแล้วเขาบอกว่า มันมีแค่นี้แหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเอาเข้ามาแค่นี้มันแพง แล้วก็ ขายไม่ค่อยได้ ผมก็เพิ่งมาเจอ ผมก็เลยโอเค ผมซื้อมา นี่เป็น2กล่องนะ ก็หน้าตามันจะประมาณนี้ จะเป็นรูปเป็นไดโนเสาร์เนาะ ช็อกโกปี้ แล้วก็เป็นชินจังกล่องสีเขียวเหมือนกับในรูป เหมือนกับ ในการ์ตูนเลย โอเค มา อันนี้มันจะ มี pop-up sticker 2ชิ้น มี 84 แบบ แล้วก็มี 2D puzzle สุดกวน โอเค มาลองกัน ข้างๆนะครับ ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ โอเค ภาพ อันนี้คือ pop-up เนาะ แล้วนี่คือน่าจะเป็นสติกเกอร์ ส่วนนี้คือขนม empty box นะครับ ของจะประมาณนี้ ขนม ไว้ก่อน อันนี้เป็น pop-up ส่วนนี้อีกกล่องหนึ่ง เปิดเลย เปิด2บล็อกเลย โอ้โห pop-up แม่งซ้ำกัน โอ้โห มีตั้ง84แบบ แต่ฉันได้ซ้ำ ใช่ไหม หรือว่านี่คือ pop-up อันไหนคือ puzzle วะ หน้าตาไม่ซ้ำกันด้วย โอเค ปั๊บ โอ้โห ซ้ำ2ครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ อันนี้สติกเกอร์ pop-up 17 18 เบอร์7 ได้เบอร์17 15 แล้วก็เบอร์7เบอร์7 เบอร์7 15 17 โอ้ เลข7เยอะ โอเค ขนมนะ ผมกินให้ดู ขนมต้องรีวิวอยู่แล้ว เพราะว่าบิก้านี่ทำขนมอร่อย โห กลิ่นหอม นี่หน้าตาขนมนะครับ ตกพื้น เป็นข้าวโพดเคลือบด้วยช็อกโกแลต อร่อย ผมชอบรสนมมากกว่าว่ะ อุ้ยอร่อยว่ะหวาน <laughs> ชอบ มาดูไอ้ตัวนี้ก่อน อันนี้จะเป็น เป็น เหมือนกับ โฟมนะ แล้วก็มีแค่นี้นะ แล้วก็จะพยายามที่จะแกะค่อยๆนะเพราะว่ามัน ถ้ามันขาดแล้วคุณก็จะไม่มีอะไรให้ตั้งเลยนะ โอเค นี่นะตรงนี้พยายามอย่าให้มันหักนะ ชินจัง คาชายอนชินจังชินโนสุเกะ โอ้ รูมันเล็กกว่าอันนี้นะ เดี๋ยวผมขยายรูก่อน นี่น่าจะใหญ่ขึ้นหน่อยละ โอเค มันจะประมาณนี้นะตั้งกันอย่างนี้ สมมติว่าตั้งมันจะประมาณนี้ ก็ดูน่ารักดี แต่ตั้งได้ขนาดไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่า เห็นนะพอตั้งปั๊บมันจะประมาณเนี้ย มันจะมีแหลมๆแต่ต่อให้แบบเอาพอดีอะพอดีมันก็จะประมาณเนี้ยมันจะเยอะๆแต่ว่าทำอย่างนี้มันจะเป็นฐานตั้งได้โอเคปะ โอเค โอเคอันนี้ผมไม่แกะนะเพราะว่าตัวเดียวกันถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งผมจะแกะอยู่ มาดูสิ่งนี้อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ โอ้ยแม่งอร่อยว่ะ อร่อยจริง อร่อย ว้าย โอเค นี่น่าจะเป็นสติกเกอร์เนาะ ใช่อันนี้สติกเกอร์ถ้าเกิดผมแกะออกมาเลยเนี่ยน่าจะไปติดตู้เย็นได้เลย นี่เป็นรูปบัลเล่แล้วก็หนูน้อยหมวกแดงแล้วก็ว้าย เพิ่งเห็น เป็น ชักโก้ ชิโนสุเกะโนฮาระชิโนสุเกะ ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะไปติดตู้เย็นได้ เดี๋ยวผมน่าจะแบ่งไว้หนึ่งให้เพื่อนเพราะเพื่อนผมชอบชิโนสุเกะ โอเคก็จะประมาณนี้โหเป็นคลิปที่สั้นมากเลยเพราะไม่รู้จะรีวิวอะไร แต่หน้าตากล่องมันก็ดูดีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสก็จะไปหาซื้อเพิ่มอีกหนึ่งกล่องเพื่อเก็บ เพราะหน้าตามันน่ารักจริงๆแต่นี่ทิ้งก่อน ขนมก็อร่อย ของอันนี้ อยากได้เยอะกว่านี้แหละเพราะมันมีแค่2กล่องใช่ไหมมันเลยแบบ รีวิวได้น้อยอ่ะผมแกะอันนึงมาก่อน แล้วผมแปะอะไรเดียว อันนี้ กล่องเล็ก นี่ผมได้จากรางวัลนี้นี่มานะ ชึบ เนี่ยเห็นนะเฟี้ยวเลย ชินจัง <laughs> มันแบบนูนๆเดี๋ยวอาจจะแกะไปใส่ตู้เย็นเฟี้ยวอยู่ สวยงาม โอเคผมลองให้ดูแล้วทุกคนที่ติดใจสนใจก็ไปซื้อมาได้ในราคาที่ไม่แพงมาก30กว่าบาทเองมั้ย29 บาท ก็คิดซะว่าซื้ออันเนี้ย เอามาวางเล่นแต่แกะแม่งสวยว่ะ <laughs> ทำไมมันต้องเป็นตูดด้วยวะชินจัง มาเป็นตูดเลย โอเค นี่ก่อนโหมันเป็นคลิปที่สั้นเหมือนกันนะแต่ให้มันมีคลิปสั้นบ้างของช่องเราโอเคสำหรับวันนี้ลาก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า